ผมชื่อนายนพวินนะครับนามสกุลเขื่อนคำนะครับ ผมเป็นโรคเกี่ยวกับ ถึงว่าเป็นโรคที่ประหลาดก็ได้นะครับผมเป็นโรคปลอกหุ้มเม็ดเลือดแดงแตกทุกท่านก็คงจะงงนะฮะว่ามันเป็นยังไงเกิดยังไงก็คือว่าเม็ดเลือดแดงนะครับก็เป็นกลมๆไอ้ผมมันปลอกหุ้มอะฮะตัวหุ้มปลอกหุ้มเลือดแดงแตกแต่ก็ทำให้เลือดผมเนี่ย ซึมผ่านผนังหลอดเลือด ซึมผ่านกล้ามเนื้อ ทะลุออกผิวหนัง ทั้งหมดเลยทั่วตัวเลยย้อนหลังเมื่อปี56ประมาณเดือนกันยานะครับ ก็คือว่ามีอาการอยู่ก็มีอาการที่แบบคันตรงใต้ตาซ้าย เหมือนกับมีขี้ผงเข้าตาแล้วครับก็ขยี้ขยี้ขยี้ แล้วก็ยังไม่เอะใจเท่าไหร่เอ๊ะมาทางตาขวาอีกคันอีก คันอีกทีนี้ตาซ้ายเริ่มบวมขวาเริ่มบวมเอ๊ะมันผิดปกติแล้วแล้วก็ดูตรงตาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยเอาไงเนี่ยตัดสินใจไปคลินิก หาหมอนะครับ หมอก็บอกว่าน่าจะเป็น กินอาหารแพ้หรืออะไรทำนองนี้นะผมก็เลย หมอเขาเลยจัดยาให้ทานก็มาทานอีก ช่วงระหว่างที่ทานยาหมอมันก็เริ่มเห่อมาข้างหลังอีกแผ่นหลังเริ่มคัน มันเหมือนเราเป็นขี้กากอะครับ ขี้กากอะคันแบบมันคันยิบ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 มันก็เริ่มซึม คือว่าตรงใต้ตาผมเนี่ยที่คันอ่ะมันเริ่มบวมใช่ไหมฮะมันก็เริ่มซึมออกตรงใต้ตาแดงๆ แล้วก็นี้ออกทางแผ่นหลังเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแดงๆแล้วก็ตามตัวก็เริ่มออกมันเริ่มตอนนี้จะเริ่มมีอาการคันแล้วก็เริ่มจะเจ็บคอผมก็กลับไปหาหมอที่คลินิกเดิมใหม่ หมอก็บอกออกว่า อย่างนี้มัน ไม่ปกติแล้วหมอเลยให้ไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด ผมก็เลยไม่รู้ทำอะไรเพราะว่ามันเริ่มตอนนี้ผมเริ่มมีอาการแบบ กลืน เวลากลืนคือทานข้าวไม่ได้ครับ คือว่าเราเวลาเรา เคี้ยวอาหารไม่ได้แล้วก็กินของพวกข้าวสวยไม่ได้ข้าวต้มก็เริ่มไม่ได้ละก็เลยไปที่โรงพยาบาลแต่ช่วงนั้นนะครับ ตามเนื้อตัวผมเนี่ย จะเป็นจุดจ้ำๆแดงๆแต่ไม่ใช่เป็นอีสุกและอีใสนะฮะเพราะผมเป็นตอนที่เป็นเด็กตอนอยู่ประถมแล้วอีสุกก็เป็นแล้วอีใสก็เป็นแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลช่วงรอที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด ช่วงรอเนี่ยช่วงนั้นนะลิ้นคือลิ้นผมมันแข็งตั้งแต่บ้านมาคือลิ้นเริ่มแข็งนะฮะลิ้นเริ่มแข็งเริ่มกลืนน้ำลายก็เจ็บไปหมดแล้ว คือตอนนี้มันเป็นผื่นแดงออกเต็มตัวละ ก็เลยช่วงรออ่ะ คือเรื่องของเรื่องน่ะผมอยากจะที่ไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดผมอยากจะรู้ว่าผมเป็นโรคอะไรแล้วผมก็นึกถึงเพื่อนผม ตอนนี้ผมเป็นเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็เป็นโรคหัวใจน่ะเพื่อนผมอ่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซอร์นิตินเนี่ยนะสมัยทำงานที่ นิคมอุตสาหทำงานโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครด้วยกันนะครับ ก็เลย คืออยากจะให้เขาจัดมาให้เราทานอ่ะนะ ก็เลยช่วงรอนั้น หมอเขาบอกว่าต้องนอนที่โรงพยาบาลให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกทีนึงช่วงนั้นผมอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรผมก็เลย ตัดสินใจแล้วผมหนีฮะผมไม่นอนโรงพยาบาลประจำจังหวัดผมหนีมาโรงพยาบาลที่เข้ามาในกรุงเทพอะครับโรงพยาบาลที่แบบ มีอาจารย์หมอเยอะๆน่าจะเขาจะน่าวินิจฉัยให้ว่าผมเป็นอะไร ช่วงนี้ไปโรงพยาบาลย้ายที่โรงพยาบาลในกรุงเทพน่ะช่วงรอผมทำไงดีก็เลยส่งผมถ่ายรูปไว้ตลอดใช่ไหมครับรูปที่แบบเป็นน่าเกลียดน่ากลัวมากฮะมีเลือดออกเป็นเนื้อเป็นตัว ก็เลยส่งรูปทางไลน์ให้เพื่อน ชื่อลืมแนะนำไปคนที่เขาแนะนำขอบคุณเขามากเลยนะชื่อผมชื่อคุณออสคุณศิษฐศาสตร์ตั้งอยู่นะครับที่สมัยทำงานโรงงานด้วยกันที่นวนครนะครับ ก็คุณออสก็เอารูปเนี้ยเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญในด้านบริษัทของที่เพื่อนผมคนเนี้ยเขาดูแล้วเขาบอกว่าเป็นปลอกหุ้มเม็ดเลือดแดงแตกซึ่งผู้เชี่ยวชาญคนนี้เขาเป็นอาจารย์หมอนะ ก็เลยสรุปแล้วโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่ผมนั่งรอเขาก็ให้ผมนอน สรุปผมรู้ว่าโรคผมแปลกๆเนี่ยถ้าผมนอนแล้วผมไม่ชอบโรงพยาบาลเพราะผมเคยเป็นตอนนั้นเป็นเส้นเลือดสมองตีบแบบไม่อยากนอนโรงพยาบาลแล้วผมไม่ชอบโรงพยาบาลเพราะนอนแล้วแบบโอ้โห มันผมไม่ชอบกินยาด้วยก็เลยตัดสินใจ กลับบ้านที่อยุธยา เพื่อที่อะไรฮะให้เพื่อนผมคุณออสเนี่ยจัดเซอร์นิตินมาให้ทานสรุปแล้ว ผมทานเซอร์นิตินคุณออสจัดมาให้อยู่5ตัว เซอร์นิตินตัวนี้ก็กินไป5ตัว ปกติก็กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดตอนนั้นเพื่อนแนะนำอ่ะนะ แต่ตอนนี้ผม คือเอาง่ายผมอายอะครับตอนนั้นผมเป็นหนุ่มอายคือว่า ออกไปไหนมันเหมือนคนเป็นเอดส์นะผมก็เลยตัดสินใจว่าเรารู้เนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้มันสกัดจากธรรมชาติ มันไม่มีผลแต่ตับและไตไม่มีสารตกค้างเอาเลยตัดสินใจเลยกินเลยเช้า2เม็ด สาย2เม็ดบ่าย2เม็ด เย็นอีก2เม็ดเพื่อให้หายไวๆ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าผมใช้เวลาแค่2อาทิตย์ คือเอาง่ายผมอัดไปวันแรกวันที่2อ่ะจากเจ็บคอมันก็เริ่มเบาลงเบาลงจากที่แบบโจ๊กแทบจะกลืนไม่ได้เนี่ยก็เริ่มกินโจ๊กได้เริ่มทานข้าวต้มได้เริ่มทานข้าวสวยได้ ผมใช้เวลารวมๆแค่2อาทิตย์เองครับ2อาทิตย์ที่ว่าเลือดออกตามเนื้อตามตัวดีตามรูปผมเนี่ยโอ้มันเริ่มแห้งตกสะเก็ดเริ่มร่อนออก ตัวนี้ผมนี่แบบประทับใจมากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ที่ชื่อเซอร์นิตีนี่เพื่อผมมาแนะนำเนี่ยครับปัจจุบันนะครับอาการตัวนี้คือไม่มีนะฮะอยากเนื้อตัวแบบปกติถ้าดูรูป คือปกติเมื่อก่อนแล้วตามท้องตามผมเนี่ยมันจะลายไปหมดแล้วครับ ปัจจุบันไม่มีฮะปัจจุบันผมทานแค่2ตัวครับ ผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์สีม่วงกับสีชมพูเนาะชื่อเรียกตามชื่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ทาน2ตัวทานดูแลระบบเลือดและระบบผิวหนังผมตอนนี้ก็คือว่า หายขาดแล้วครับ เนื้อตัวจากที่ลายน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนคนเป็นเอดส์ก็ไม่มีแล้วครับ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ